เกิดเหตุการณ์หลังหญิงชาวกัมพูชาตะโกนใส่ทหารไทยว่าล้ำเส้นเข้าไปในเขตแดนของกัมพูชาค่ะแล้วก็มีการทะเลาะกันเสียงดังทำให้ทหารไทยและทหารกัมพูชาอยู่ในจุดนั้นต้องเข้ามาห้ามนะคะแล้วก็ได้มีการเข้ามาพูดคุยกันค่ะทหารไทยก็ได้เข้าไปในอยู่จุดดังกล่าวด้วยผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีการผลักอกกันตะโกนโวยวายพร้อมกับไล่ทหารออกไปคาดว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันอาจจะรุนแรงขึ้นหรือไม่อันนี้ตั้งข้อสังเกตเจ้าหน้าที่ทหารไทยจึงได้ให้นักท่องเที่ยวและนักท่องเที่ยวชาวไทยและกัมพูชารีบออกจากบริเวณพื้นที่โดยทันทีอันนี้เป็นภาพล่าสุดเลยนะคะคุณผู้ชมที่เกิดขึ้นในช่วงบ่ายที่ผ่านมาก่อนรายการเราจะเข้าไม่นานนี่เองค่ะล่าสุดคุณกันจอมพลังจากมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้มีการโพสต์โพสต์เอาไว้ด้วยบอกว่าหลุมหลบภัยที่มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ทำไว้ตรงปราสาทตาเมือนธมวันนี้ได้ใช้งานจริงเจ้าหน้าที่นำนักท่องเที่ยวเข้ามาหลบภัยชั่วคราวแล้วเออสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอาจารย์วันวิชิตคะดูแล้ว ดูแล้วเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่น่าจะนำไปสู่ความรุนแรงอะไรหรือไม่คะ
เออเขาอันนี้คือเป็นแท็กติกการยั่วยุครับคุณเมย์
อืม
ผมมองว่าการที่มีภาพแบบนี้แน่นอนเขาก็ต้องเอาไปเขียนโพสต์ลงสื่อในพื้นที่ของประเทศเขา นะครับว่าประชาชนเข้ามาเยี่ยมชมแท้ๆแต่โดนทหารไทยมาผลักอกมารังแกอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่านี่คือการยุทธวิธีของเขาที่ทำให้ภาพนะ โพสต์ลงไปเนี่ยให้ทางการไทยทหารไทยดูรู้สึกแย่ในสายตาของคนกัมพูชาอันนี้ต้องเข้าใจเทคนิคป่วนของเขาผมคิดว่าการรับมือเงี้ยมันไม่ยากครับคุณเมย์นับจากนี้เป็นต้นไปเพราะเขาจะใช้ยุทธวิธีใช้ผู้หญิงใช้ภาพเป็นพลพลเรือนนะครับมาในขณะเดียวกันเพราะการพิทักษ์รักษาพื้นที่ตรงนี้เป็นหลักเนี่ยตรงปราสาททั้งสามเนี่ยจะเป็นพวกกองกำลังหน่วยงานความมั่นคงคือทหารไทยนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเราต้องใช้นะครับอาจจะต้องในอนาคตเนี่ยถ้าอย่างเร็วเนี่ยใช้กองกำลังทหารพรานหญิงได้หรือปภที่เป็นผู้หญิงได้
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งต้องมารับมือกับสภาพหรือการยั่วยุของพลเรือนจากฝั่งนู้นในเดียวกันพลเรือน นักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับที่เป็นสุภาพสตรีเด็กเล็กเนี่ยการมีภาพที่ละมุนละม่อมนุ่มนวลของสุภาพสตรีในหน่วยงานความมั่นคงเนี่ยมาช่วยมามาทำให้บรรยากาศเนี่ย คือพูดง่ายๆว่าเขาไม่สามารถเพื่อป้องกันไม่ให้เขาลุกคืบพื้นที่ตีกิน
อืม
นะว่าภาพเอ้ยเราภาพทหารกับภาพพลเรือนเนี่ยแน่นอนถ้าคนไม่ไม่คิดมากคนหมายถึงว่านักท่องเที่ยวที่ไม่ใช่คนไทยนะหรือคนต่างชาติเนี่ยเขามามองเอ้า
ค่ะ
มันจะเป็นภาพเหมือนว่าเราในประเทศที่ใหญ่กว่าไปรังแกพลเรือนผู้บริสุทธิ์ในลักษณะแบบนี้ดังนั้นเทคนิคที่การที่จะโต้ตอบอย่างเหมาะสมเนี่ยคือเราต้องปรับนะกระบวนการรับมืออาจจะต้องมีกองกำลังหน่วยนะครับที่มีสุภาพสตรีนะไม่ว่าทหารพรานหญิงก็ดีหรือปภในพื้นที่ที่เป็นสุภาพสตรีดีมาช่วยนะครับอำนวยความสะดวกให้กับฝั่งเราด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะพี่เทพไทยมองเราดูยังไงคะดูมีความวุ่นวายเหมือนกันนะ
เออ อืมผมผมเห็นใจเจ้าหน้าที่นะ ผมว่าเจ้าหน้าที่ต้องมีสติมากนะในการอยู่ตรงนั้นนะเพราะว่ามันแรงเสียดทานการยั่วยุเนี่ยมันเยอะ
ใช่รายวัน
และเราก็เห็นบางทีมันก็มากวน ถ้าภาษาชาวบ้านเหมือนกวนตีนน่ะพวกเนี้ยเออเป็นในทำนองอย่างนั้นนะกวนโอ้ยมากอ่ะ คือบางบางคนมันมัน เรื่องไร้สาระแล้วก็มาทำให้มันเป็นประเด็น <coughs> อย่างเช่นเราไม่ต้องการให้ชู โชว์สัญลักษณ์อะไรเนี่ย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาภาพธงชาติที่ติดอยู่ ชายผ้าขาวม้าอะไรเงี้ยแล้วมาโชว์แล้วก็มาโชว์แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ไปอวดแล้วไปโพสอะไรเงี้ย คือเหมือนกับหาเรื่องอ่ะทั้งเรื่องไม่เป็นเรื่องแล้วก็ทำให้มันเป็นเรื่อง
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ดูดูลักษณะ แล้วก็ทำให้ถ้าหากว่าพอทหารไทยไม่มีสติสติแตกหรือว่าคือคนเราก็ธรรมดาไม่ว่าทหารหรือใครอะนะแม้กับพระสติก็แตกได้ไง
อืม
เออมันก็ไป สร้างความรุนแรงขึ้นอะไรขึ้นมาแล้วก็เป็นประเด็นเลยนะเนี่ยเป็นประเด็นเขาก็ไปฟ้องอีกอ่าแล้วก็ยิ่งเขา
ค่ะ
ใจใช้ยืมคำไอ้ท่านวิสุทธ์หน่อยดิ ลูกช่างฟ้องแกบอก
แต่แต่จริงๆเขาก็ขึ้นมายั่วยุประมาณนี้หลายทีแล้วขึ้นมาถ่ายรูปขึ้นมาร้องเพลงชาติขึ้นมาปักธงอะไร
เนี่ย มากวนอ่ะมากวนอ่ะเออมาก่อกวนเออแล้วพอมันเป็นประเด็นพอ
อย่างที่พี่เทพไทยว่า
ปะทะกันหรือมีความรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เหมือนกับ กฎจราจรบ้านเราอะ
อืม
รถใหญ่ผิดเสมอถ้าชนรถเล็กอะ
อืม
อันนี้ก็เหมือนกันแหละถ้าว่าเราไปปะทะกับเขาเนี่ยเราประเทศใหญ่อะอ่าเขาก็เสียเปรียบเขาก็ฟ้องโวยวายเหมือนกับเด็กอะตอนเด็ก อนุบาลเนี่ย
ค่ะ
เออพอพี่คนโตกระแทกหน่อยก็ร้องเสียงดังลั่นฟ้องครูอันนี้ก็เหมือนกันอะใช้แบบนี้แหละ
ค่ะ
อันนี้ก็ก็เห็นแล้วก็เห็นใจดูเจ้าหน้าที่เขาก็ ไม่รู้ทำเออถ้าหากว่าพลาดขึ้นมาแล้วยุคนี้มันเป็น
วิ่งอ่ะ
ยุคของโลกโซเชียลด้วยอะ พลาดขึ้นมาอะไรมันมีหลักฐานมันมีอะไรหมดนี่ถ้าหากว่าเหมือนเมื่อก่อนนะไม่มีโซเชียลไม่มีคลิปอย่างนี้ผมว่าเรียบร้อยไปแล้ว
โอ้แต่ ใช่อันนี้อันนี้ต้องขอบคุณคลิปจาก Facebook ของมาดามแหม่มด้วยนะคะที่เราได้ภาพมาเนี่ยคือก่อนหน้านี้มาร้องเพลงมาอะไรเจ้าหน้าที่ก็เจรจาให้ลงไปยังไม่เห็นประชาชนต้องวิ่งแบบนี้ยังไม่เห็นต้องเข้าหลุมหลบภัยแบบที่คุณกันจอมพลังบอกเหมือนกันนะอันนี้ดูค่อนข้างวุ่นวายไปพอสมควรแล้วมันจะทำให้สถานการณ์วิกฤตเข้าไปอีกหรือเปล่าพี่เทพไทยมองไง
อืม ใช่มันมันก็จะทำให้เนี่ยมันทำให้เป็นประเด็นแล้วก็ทำให้ความขัดแย้งที่ที่ชายแดนเนี่ยมันก็เป็นปัญหาขึ้นมาเรื่อยๆเลยแหละถ้าเป็นแบบนี้นะแล้วก็ต่างไอ้ไอ้ไอ้ฝ่ายเราเนี่ยผมว่าไม่เท่าไหร่นะแต่ฝ่ายฝ่ายกัมพูชาถึงเขาต้องการที่จะปลุกกระแสชาตินิยมอยู่แล้ว
อ่า
แล้วเขาก็เป็นปัญหาเรื่องความนิยมของผู้นำของเขาอยู่แล้วเอ่อเขาก็พยายามจะปลุกเรื่องชาตินิยมความรักชาติขึ้นมาแล้วเอาประเด็นเหล่านี้แหละ
ค่ะ
ไปปลุกไปปลุกกระแสไปปลุก จิตเขาเรียกอะไรไปเออไปปลุก
เอ่อความชาตินิยม
เออชาตินิยมในประเทศ
สะกดจิต
ใน
เขาอะ
ไปสะกดจิต
เออในกัมพูชา
เออนี่แหละเนี่ยพวกนี้แหละ
แต่แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดอย่างที่อาจารย์วันวิชิตพูดเมื่อสักครู่ว่าน่าจะให้ทหารพรานผู้หญิงหรือปอพของเราหรือยิงเข้าไปได้เนี่ยแต่ถ้ากระสุนนัดแรกมันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดจากฝั่งเรามันจะเป็นเรื่องใหญ่ที่เขาจะเอาไป
เขารออยู่แล้ว
เป็นเหตุผลในศาลโลกหรือเปล่าอาจารย์
เอาก็เป็นข้ออ้างเขาเล่นทุกมิติครับคุณเมย์แต่ผมถึงบอกไงว่าถ้าเป็นแบบว่าพลเรือนภาพให้เป็นพลเรือนต่อพลเรือนเนี่ย โดยที่ว่าภาพลดเงื่อนไขที่ว่าไม่ใช่ว่าทหารเขาก็จะแน่นอนทหารเป็นอาชีพที่มีอนุญาตให้ได้พกอาวุธได้
ค่ะ
ดังนั้นกัมพูชาเขาก็อ่านเกมตรงนี้ว่าเฮ้ยเขารู้อยู่แล้วพื้นที่ตรงนี้ทหารเราจะปูพรม
อืม
รับ แนวอารักขาตรงพื้นที่ตรงนี้เป็นหลัก
อืม
ในช่วงที่ผ่านมาสังเกตคุณเมย์สี่วันที่มีนักท่องเที่ยวไทยไปเยอะเนี่ยเขาสงบปากสงบคำมากแต่พอว่าเราหยุดเทศกาลวันหยุดเสร็จเนี่ยเขาก็เอานักท่องเที่ยวเข้ามาดังนั้นเรารู้ว่าปริมาณหรือจำนวนคนเนี่ยแล้วอะไรต่างๆเขาไม่สามารถยืนระยะ
อืม อืม
มาสร้างพื้นที่คลิปตรงนั้นกับเราได้เพียงแต่ว่าโอเคมันก็ไม่เหมาะสมตอนที่มีข่าวที่อดีตทหารพรานไปไปลูบหน้า
ค่ะ อืม
ทหารกัมพูชาเขาเนี่ยแล้วก็วิ่งหนีไปเนี่ยโอเคตรงนั้นมันก็ไม่เหมาะสมเพราะว่าเขาเอาไปตีกินได้
ค่ะ
นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยโอเคเราก็ต้องต้องยืนต้องต้องรีบชี้แจงอย่างโดยพลันผมถึงบอกไงว่าณข่าวเนี่ยการใช้การปฏิบัติการข่าวสารเนี่ยหน่วยงานความมั่นคงอย่างกองทัพเนี่ยมันไม่เพียงพอ
อืม
ตอนนี้คนก็ตั้งคำถามว่ากระทรวงการต่างประเทศหรือหน่วยงานอื่นๆเนี่ยที่ต้องมาช่วยชี้แจงเนี่ย การทำหน้าที่หรือการกระจายข่าวโดยเฉพาะข่าวพื้นที่ภาคภาษาอังกฤษหรือการตีตีพื้นที่ในสื่อในระดับโลกต่างๆต้องรีบชี้แจงครับเพราะกัมพูชาเนี่ยเขาจะมีทุกภาษาคู่ขนานเรายังรู้เลยว่าเขาชี้แจงเขาตำหนิเขาพาดพิงเขาเขาแซะอะไรเราบ้าง
อืม อืม
ดังนั้นผมว่าเทคนิคในเรื่องการกลยุทธ์การสื่อสารเนี่ยจำเป็นนะคุณเมย์ดังนั้นก็เป็นภาพที่ลดพื้นที่เนี่ยสมมุติความความรุนแรงเกิดขึ้นจากเขาเริ่ม
อืม
นะใส่ทหารสมมติทหารหญิงของเราเนี่ย ยังไงความเป็นผู้หญิงเนี่ยภาพมันก็ต้องได้รับความเห็นใจเยอะอย่างที่พี่เทพไทยพูดแหละถูกรถใหญ่ผิดเสมอทั้งที่เราไม่ได้ดูข้อเท็จจริงว่ารถเล็กมันอาจจะมาตัดหน้าอาจจะขับย้อนศร
ค่ะ อืม
นี่คือเหตุการณ์การยั่วยุที่บอกเอาง่ายๆว่าถ้าเราชี้แจงว่าทางทางนักท่องเที่ยวหญิงทางกัมพูชารู้ได้ไงว่านี่คือดินแดนของเขา
อืม
ถูกไหมในขณะหน่วยงานของเราก็รีบออกไปเขาเขาก็ต้องมาเล่นยั่วยุเกมยั่วยุนี้ซึ่งภาวะที่ยากลำบากแบบนี้ผมว่าเห็นใจว่าเราจะต้องเจอบททดสอบนี้เรื่อยๆ
ค่ะ อืม
ดังนั้นผมคิดว่าประเด็นพวกนี้แม้จะเป็นประเด็นหยุมหยิมนะแต่เราประมาทไม่ได้
อืม
เพราะทุกทุกพื้นที่ทุกอนูเขาเอามาใช้มาสร้างพื้นที่ข่าวให้
ค่ะ
discredit เราอ่ะในพื้นที่สังเกตสิครับในสัปดาห์ก่อนๆนี้ยังเดินไปพบ คุณฮุนเซนยังไปพบผู้นำสิงคโปร์ลอเรนซ์วองเลย
ค่ะ
ว่าไทยทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยดังนั้นเขาเล่นเกมหลายๆหน้าแต่ว่าเกมเป้าหมายหน้าเดียวคือการ กำชับพื้นที่นะไม่ให้แบบว่าเรามีพื้นที่โต้ตอบกลับได้
อืม ค่ะแล้วก็ที่น่าสนใจไม่รู้สอดคล้องหรือไม่สอดคล้องอย่างไรเมื่อวานเนี่ยสมเด็จฮุนเซนนะคะได้มีการพูดไว้ในที่ประชุมวุฒิสภาแล้วก็เป็นการพูดถึงคุณทักษิณเหมือนจะเป็นการตอบโต้กับกรณีที่คุณทักษิณไปพูดที่เนชั่นเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมหรือเปล่าหลายๆประเด็นเช่นบอกว่าคุณทักษิณคุณอย่าหยาบคายใส่ผมนะเพราะผมเนี่ยมีการเป็นการให้ความช่วยเหลือคุณมาตลอดไม่งั้นคุณกลับเข้าประเทศไทยไม่ได้แล้วก็ตวาดคุณทักษิณบอกว่าอย่ามาหยาบคายแล้วก็บอกด้วยว่าคุณทักษิณเนี่ยคุณเข้าข่ายกบฏไหมเพราะคุณแอบเอาเอกสารให้กับผมตอนที่รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ยังครองอำนาจอยู่บอกว่าคุณทักษิณส่งเอกสารของรัฐบาลอภิสิทธิ์มาให้มีความผิดฐานกบฏต่อชาติไทยเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างถนนโครงสร้างถนนหมายเลขหกสิบแปดที่ทางด้านรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์จะมีการให้เงินช่วยเหลือแต่สุดท้ายจะระงับโครงการคุณยังแอบเอาเอกสารมาให้ผมเลยเรื่องนี้ต้องให้พี่เทพไทยเป็นคนอธิบายแล้วแหละเพราะตอนนั้นพี่เทพไทยก็เป็นโฆษกส่วนตัวของนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอยู่มันคืออะไรคะที่เขาพูดเนี่ยที่สมเด็จฮุนเซนพูดเนี่ยจริงเท็จยังไงคะ
คือสมเด็จฮุนเซนเนี่ย หลังจากคุณทักษิณ พูดเมื่อวันที่เก้า
ค่ะ
แล้วก็แกก็หายไป
เป็นอาทิตย์เลยอะ
เออแล้วหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยเคลียร์กันแล้วยังสู้เหียกันแล้วมั้งอะไรอะไรมั้งนะนะ แต่ว่าผมเนี่ยมองในลักษณะเชิงการตลาดของของฮุนเซน คือฮุนเซนจะเงียบแล้วเราก็ใจจดใจจ่อว่าเมื่อไหร่จะพูดว่าเมื่อไหร่จะพูดว่าคือตามอยู่ตลอดผมก็ตามกันตลอดว่าเมื่อไหร่จะโผล่มาสักทีเพิ่งก็เพิ่งโผล่มาไงเออมาก็ซัดมาเต็มที่ผมก็บอกว่าจริงๆเนี่ยผมไม่ได้ติดใจนะที่แกทวงบุญคุณทักษิณอะไรนะผมว่าเป็นเรื่องส่วนตัวระระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างฮุนเซนกับคุณทักษิณระหว่างตระกูล แต่ว่าติดใจเนี่ยสองเรื่องในประเด็นที่ฮุนเซนพูดล่าสุดแล้วก็ไปพูดใน วุฒิสภาก็คือหนึ่งเนี่ยเรื่องการที่คุณทักษิณเอาเอกสารลับหรือมติ ของครม.ของรัฐบาลเนี่ยไปให้กับคุณฮุนเซนในกรณีการอุดหนุน เงินสร้างถนนสายหกแปด
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ย เราก็ไม่รู้ว่า ถ้าฮุนเซนไม่มาพูดเราก็ไม่รู้นะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็รู้ว่ารัฐบาลฮุนเซนกับรัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยเขาก็ขัดแย้งกันละ แล้วก็ฮุนเซนก็ฉีกหน้ารัฐบาลเหมือนกับฉีกหน้ารัฐบาลอภิสิทธิ์โดยตั้งคุณทักษิณเป็นที่ปรึกษา
อืม
ฝ่ายเศรษฐกิจของรัฐบาลเลย
เมื่อประมาณปีห้าสามใช่ไหมคะที่มีเรื่อง
ห้าสามห้าสี่ช่วงนั้นห้าสามห้าสาม
อ่าเพราะว่าห้าหนึ่งเราก็มีประเด็นเรื่องของปราสาทพระวิหารแล้วก็มีการสู้รบตามแนวชายแดนจนกระทั่งถึงห้าสี่ถูกไหมคะพี่เทพไทย
ใช่ ครับ อ่านะพอหลังจากนั้นก็เราก็พอแกตั้งปั๊บรัฐบาลก็ทบทวนท่าทีในการสนับสนุนทุกอย่าง กับรัฐบาลกัมพูชาแล้วก็ความสัมพันธ์ทางการทูตอะไรเรียกทูตมาเรียกอะไรเนี่ยสารพัดแล้วก็ทำให้ฮุนเซนตอนนั้นฮุนเซนก็ก็ซ่ามากล่ะเพราะว่าเมื่อรู้ทักษิณอยู่แล้วก็รู้กลไกการเมืองภายใน ประเทศตลอด
ค่ะ
นะแล้วก็อำนวยความสะดวกตลอดไปจัดม็อบคนเสื้อแดงในกัมพูชาบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยที่ฮุนเซนออกมาพูดว่าคุณทักษิณเอา เอกสารลับไปให้เขาเนี่ยนะและเป็นการทรยศต่อชาติเนี่ยผมว่าประเด็นนี้เนี่ยคุณทักษิณจะต้องตอบคำถาม
อืม
ว่าจริงหรือไม่
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเอกสารที่คุณฮุนเซน เอามาอ้างอิงเนี่ย แกมีหลักฐานอยู่ในมือหรือไม่แกอาจจะเก็บไว้ แล้วก็หัวเอกสารตีลับมากลับมากที่สุดอะไรหรือไม่ชั้นความลับของราชการนะอ่ะมีหรือไม่
อ่า
อันเนี้ยผมผมก็ติดใจกับอีกเรื่องหนึ่งผมก็ติดติดใจก็อยากให้
เอกสารนิดนึงค่ะพี่แกบอกว่าผมมีเอกสารผมสามารถพูดเรื่องนี้ได้ สามถึงสี่ ชั่วโมง
แสดงว่ามีเอกสารเยอะกว่านี้มั้ง <laughs> ยกแฟ้มไปให้มั้งเออน่าจะยกแฟ้มไปให้ฮุนเซนอันนี้แหละฮุนเซนเอามาช่วยบอกเอาถ้างั้นระหว่างฮุนเซนกับคุณทักษิณเนี่ย
เออ
พิสูจน์ความจริงกันมา
อืม
คือผมให้คุณทักษิณพูดก่อน
อืม
อธิบายก่อนเลยว่าจริงไหมเป็นอย่างไรแล้วถ้าหากว่าไม่จริงอย่างไรหรือผิดพลาดตรงไหนแล้วก็บอกให้ฮุนเซนในกล้องไหนมันจะพูดฮุนเซนหน่อยดิ
เออ <laughs> อ่าโทรหาคุณเซนหน่อยสิ
เอ อ ผมเนี่ยบอกให้ฮุนเซน จัดการเลยอ่าให้ฮุนเซนเนี่ยคุณให้ฮุนเซนฮุนเซนแกฟังภาษาไทยรู้แต่เผลอๆนี่แกมอนิเตอร์ข่าวพวกเราดูเนี่ยแกรู้จักอาจารย์วันวิชิตดีเพราะวิจารณ์แกเยอะไง
อ่า เออ เออ <laughs> น่าจะรู้จักพี่เทพไทยด้วยแหละ
ผมเนี่ยรู้จักมานานแล้วรู้จักตั้งแต่ตอบโต้แกเรื่องหมากัดอย่ากัดตอบ
เออ
เออจะแกกรรมทำไมกำปรอบนั่นนะ
เออแปลว่าอะไรนะพี่แปลว่าอะไรนะพี่
เออตั้งแต่ยุคโน้นแหละ หมากัดอย่ากัดตอบ
อ๋อ
ตอนนั้นเนี่ยผมเป็นโฆษกให้กับคุณอภิสิทธิ์เลยโฆษกส่วนตัว
ค่ะ อ่า
แล้วก็คุณฮุนเซนก็หาเรื่องคุณอภิสิทธิ์ตลอดและคุณอภิสิทธิ์ก็ไม่ตอบโต้ และแกก็ใช้ ไม้กันหมาแบบผมเนี่ยนะเอ่อวูซิดด็อกเนี่ย
อืม
เออเขาเป็นไม้กันหมาวูซิดด็อกเนี่ย
เออ เออ
ไม้กันหมาแต่ผมเนี่ยผมก็พูดกับฮุนเซนผมว่าสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์ไม่อยากอภิสิทธิ์ไม่อยากจะคุยกับฮุนเซนเนี่ยแกถือคติสแกกรรมจะไม่กำปรอบ หมากัดอย่ากัดตอบแค่นั้นนะแกก็เคืองจนถึงทุกวันนี้ละมั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าให้คุณฮุนเซนเนี่ยตอบมา
ค่ะ อืม
เออแล้วก็แฉออกมา อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะ
ค่ะ
เรื่องที่สองผมคิดว่าคนอยากรู้มากเพราะว่าฮุนเซนฉายตัวหนังตัวอย่างมาหลายรอบแล้ว
อืมจริง
ว่า ทักษิณเนี่ยพาดพิงถึงสถาบันเบื้องสูงเนี่ยพูดมาหลายรอบแล้ว
คลิปเสียงที่ว่า
เออมีคลิปเสียงมีโน่นมีนี่แล้วเนี่ยวันก่อนแกพูดเมื่อเมื่อวันซืนใช่ไหมที่แกโพสต์อะครั้งหนึ่งแล้วนี่แกพูดครั้งที่สองเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะในที่ประชุมวุฒิสภาเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเรียกร้องไปยังคุณทักษิณอีกทีหนึ่งเหมือนกันคุณทักษิณก็คงดูแหละคุณทักษิณ
อืม
ฮุนเซนเนี่ยนะเปิดเผยเรื่องนี้ออกมาแล้วก็เป็นที่สนใจของคนไทยทั้งประเทศถ้าหากว่าคุณทักษิณเงียบไม่ตอบโต้ไม่ชี้แจง นะไม่โต้แย้งใดๆทั้งสิ้นเนี่ยผมคิดว่าคนไทยเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง